ขนเสื้อค่ะแขนเสื้อธรรมดาแล้วก็จะแยกพองล่างให้ดูด้วยค่ะการสร้างแขนเสื้อตัวนี้คือ เป็นแม่แบบได้เลยค่ะสร้างแล้วใส่ออกมาไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะเราได้กระดาษมาแล้วนะคะเราก็ วัดเข้ามาเลยค่ะที่ริมกระดาษประมาณสัก6 เซนค่ะ6 เซนได้เลยค่ะ แล้วก็ขีดเลยนะคะ ขีดตรงได้เลย แล้วตรงกลางนี้เราก็ตีเลยค่ะตีแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งลงมา ถ้ารักแร้ต้นแขนเราการทำคือต้นแขน27ค่ะ บวกด้วย5เท่ากับ ผลลัพธ์ออกมาได้แล้วนะคะคือแบ่งเป็นช่วง ละ8 เซนค่ะ นี่ค่ะเราก็แบ่งเลยนะคะช่วงนี้8 เซน8 เซน ช่วงนี้ก็8 เซนค่ะ8 เซน เราตีตรงเลยนะคะตีตรง ตีตรงเลยค่ะ ช่วงหัวแขน แล้วก็ต้องลงมาก็คือ8 เซนเหมือนกันนะคะ8 เซน ทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ขีดค่ะ การทำหัวแขนขึ้น4 เซน ลงท้องแขน2 เซน ลงแขนหลังเซนครึ่ง ชิ้นหน้า แบ่งครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งก็คือ4 เซนค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ขีดเลยค่ะขีดตรงกันมาเลย ขีดตรงเลยค่ะ ช่วงหัวแขนชิ้นหน้า ได้11 เซนเราก็แบ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งเลยว่าขึ้นหัวแขนเซนครึ่งตรงกลางนะคะขึ้น แบ่งครึ่งเลยค่ะ ชิ้นหลังขึ้น1 เซน ชิ้นหน้าแบ่ง3ค่ะ แล้วเท่าไหร่แบ่ง3ช่วงเลยค่ะ ชิ้นหลังก็แบ่งวัดได้เท่าไหร่แบ่ง3ช่วงเลยค่ะ3ค่ะ ชิ้นหลังท้องแขนเราลงเซนครึ่ง ท้องแขนชิ้น หลังค่ะเมื่อกี้ชิ้นหน้าโทษทีนะคะชิ้นหลัง1 เซน ชิ้นหน้า1 เซนครึ่งค่ะ1 เซนครึ่งแล้วตอนนี้เลยนะคะ เราก็วาดหัวแขนได้เลยค่ะเราวาดหัวแขนได้เลยเนี่ยค่ะ เราวาดหัวแขนนี่เลยค่ะวาดหัวแขนได้เลย วาดเลยค่ะ นี่ค่ะ แขนนี้ก็วาดตามนี้ได้เลยค่ะ เราได้แขนยาวเท่าไหร่คะแขนยาวเรา23ค่ะ แขนยาว23ตีตรงเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะชิ้นหน้า เราก็พับแบบนี้เลยค่ะเพราะเราจะกลิ้งค่ะจะกลิ้ง นี่ค่ะเรากลิ้งได้เลยนะคะกลิ้งตามเส้นเนี่ยค่ะท้องแขนชิ้นหน้า กลิ้งเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นหลัง ค่ะเราก็พับแบบนี้ แล้วก็กลิ้งค่ะกลิ้งตามท้องแขนชิ้นหลังได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะเราก็ ขีดตามรอยประได้เลยค่ะวันนี้ขีดตามรอยประที่เราตามรอยที่เรากลิ้งออกมาค่ะขีดตามรอยที่เรากลิ้งออกมาได้เลยนะคะว่าอย่างนี้ ขีดได้เลยค่ะ ท้องแขน40ค่ะ แต่ตัวนี้ประมาณได้17เซนค่ะ นี่ค่ะ เราตีตรงเลยนะคะเราตีตรงเลย เราได้ท้องแขนเท่าไหร่เราได้ท้องแขนเท่าไหร่เราก็ตีตรงได้เลยค่ะนี่ค่ะคือการสร้างแขนธรรมดาค่ะสร้างแขนธรรมดา แต่เราจะประยุกต์นะคะวันนี้เราจะประยุกต์เราได้แขนธรรมดาแล้ววันนี้เราจะทำเป็นแขนพองล่างค่ะนี่ค่ะเส้นนี้ค่ะ นี่เส้นกลางนะคะเส้นกลางเส้นกลางค่ะ เราตัดแยกเลยนะคะถ้าเป็น แขน พองล่างค่ะ เราตัดก่อนนะคะ ตัดตามนี้เลยค่ะตามช่วงนี่ตามเส้นนี่เลยค่ะ ตามเส้นกลางนี่เลยค่ะเส้นกลาง เส้นกลางนี่เลยค่ะ เราเอากระดาษมานะคะ กระดาษมาแยกค่ะแยก ค่ะเราได้กระดาษมาแล้วนะคะ ช่วงชิ้นกลางนี้เราแยกประมาณ6เซนค่ะ แยกเลยนะคะ6เซน ชิ้นข้าง ประมาณ4เซนค่ะ ชิ้นข้าง4เซนค่ะ เราติดสกอตเทปเลยนะคะ ติดสกอตเทปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แต่งเลยค่ะ หัวแขนนี้เราก็ตัดได้ตามเลยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ หัวแขนเนี่ยค่ะ ตัดตามรูปหัวแขนได้เลยค่ะ ท้องแขนล่าง นี่ค่ะ เราแต่งเลยค่ะ เราต้องแต่งให้ได้ความโค้งความมนได้สวยค่ะ ได้สวย แต่งเลยค่ะ แต่ตรงนี้คือเป็นเส้นเดิมนะคะ แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ท้องแขนนี้ค่ะ แต่งให้สวยงาม นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คือเป็นช่วงหัวแขนนี้เป็นแขนธรรมดานะคะ แต่ปลายแขนนี้เราใช้เดินรูดค่ะ คล้ายๆเป็นแขนตุ๊กตานะคะ เราใช้เดินรูด แต่บางทีเราก็ใช้กุ้นได้นะคะ กุ้นก็สวยค่ะ ใช้กุ้นเล็กๆ กุ้นประมาณไม่ถึง1 เซนนะคะ ประมาณสักไม่ถึง1 เซนนะคะ ก็คือประมาณสัก7 ขีดนะคะ คือ 7 เซน 7 ขีดเล็กๆนะคะ ประมาณนั้นกำลังจะสวยค่ะ ตอนนี้คือตอนตัวนี้คือแขนพองล่างค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะ จะทำสร้างแขนกลีบบัวให้ดูนะคะ การทำแขนกลีบบัวว่าทำแบบไหนค่ะ ลองติดตาม